สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรนภาประมวลรหัส 019 ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนฝึกทำโจทย์เรื่องพีชคณิตนะคะ ค่ะ เราไปดูโจทย์กันเลยค่ะ ถ้า x y z สอดคล้องกับระบบสมการ x บวก 2y ลบ 2z เท่ากับลบ2 2x บวก y บวก 2z เท่ากับ 5 x ลบ 3y ลบ 2z เท่ากับ 3 ค่ะ จากโจทย์นะคะ เขาจะให้หา determinant นะคะ อันดับแรกเราต้องหาค่า x y z ก่อนนะคะ เราถึงจะไปหา determinant ได้ค่ะ ค่ะ เราเริ่มทำโจทย์กันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะสังเกตได้ว่าสมการที่ 1 และสมการที่ 3 นะคะ เราสามารถกำจัดตัวแปรได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะนำสมการที่ 1 ลบสมการที่ 3 ค่ะ จะได้ 5y เท่ากับลบ5 y ก็จะได้เท่ากับลบ1นะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะแทน y เท่ากับลบ1ในสมการที่ 1 ค่ะ เราก็จะได้ x ลบ 2z เท่ากับ 0 x เท่ากับ 2z ค่ะ เราก็จะกำหนดให้เป็นสมการที่ 4 ค่ะ ต่อไปเราก็จะแทน x เท่ากับ 2z ลงไปในสมการที่ 2 นะคะ เราก็จะได้ 4z ลบ1บวก 2z เท่ากับ 5 6z จะเท่ากับ 6 z ก็จะเท่ากับ 1 ค่ะ เราก็จะได้ z เท่ากับ 1 ต่อไปเราก็แทน z เท่ากับ 1 ลงไปในสมการที่ 4 ค่ะ เราก็จะได้ x เท่ากับ 2 ค่ะ เราก็ทราบค่า x y z แล้วนะคะ ต่อไปเราก็ไปแทนในเมทริกซ์นะคะ เพื่อหา determinant ค่ะ เราก็จะได้ ค่ะ x บวก 2y ก็จะได้เป็น 2 บวกลบ 2 นะคะ ก็จะได้เป็น 0 แล้วก็ 2x บวก y ก็จะเป็น 4 บวกลบ 1 ก็จะเป็น 3 นะคะ แล้วก็ x ลบ 3y ก็จะได้เป็น 2 บวก 3 นะคะ ก็จะเป็น 5 ค่ะ แล้วเราก็หา determinant เลยนะคะ ก็คือ 3 คูณ 3 เราก็จะต่อหลักต่อแถวนะคะ ก็จะได้ 2 ลบ 2 0 2 3 ค่ะ แล้วเราก็คูณไขว้กันเลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะนำมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น 38 ลบด้วย ลบ 22 ก็จะเท่ากับ 38 บวก 22 เท่ากับ 60 ค่ะ เราก็สรุปเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้ determinant ของโจทย์นี้ก็คือมีค่าเท่ากับ 60 ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ